รัฐเคาะแล้ววันจ่ายเงินให้กับผู้ที่ได้รับเงินหมื่นในเฟสสอง นั่นคือผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งในขณะนี้มีผู้สูงอายุเข้าเกณฑ์ประมาณ สี่ ล้านคน เน้นกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้กับแอปทางรัฐแล้วเท่านั้น หากผู้สูงอายุลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ทัน หรือว่าได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วจากรอบแรก ก็จะไม่ได้รับเงินในรอบนี้ จะไม่ได้มีการจ่ายซ้ำซ้อน แล้วเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนกลุ่มนี้ มติครม.ก็คาดว่าจะจ่ายได้ในช่วงวันตรุษจีน หรือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท จะต้องมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ผ่านการตรวจคุณสมบัติโครงการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยรัฐจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์เฟสสอง ภายในเดือนหน้าเดือนธันวาคมนี้ ระหว่างนี้ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ สามารถทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักได้ที่ธนาคารนั้นๆ หรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีระบบยืนยันตัวตนได้ หากรัฐประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติแล้ว พบว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาท อาจจะมีข้อมูลผิดพลาด สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ตามกรอบกำหนดเวลาที่จะกำหนดไว้ให้ ส่วนคนไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะต้องรอก่อน คาดว่าจะรู้เรื่องเร็วๆนี้